ว่าสิสวยงามหรือว่าสิอ่า เป็นจังใดล่ะบอกบ่ถือเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่ากะ เลิกพี่น้องค่ะเหลือแต่ร่องรอยเนาะค่ะเนาะนี่คือร่องรอย นี่ค่ะ นี่สาวจ้าสิไทยทำแบบ เด้อสาวจ้าก็อยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเจ้าจ้าสิอายกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นอย่างไรเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่าพี่น้องค่ะมันนั่น ไหลไปน้ำ เนี่ยน้องข้างคุณค่ะ เนี่ยนี่คือความลึกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่คือความลึกค่ะลึกมากๆเด้อพี่น้องเด้อก็สิไหลลงไปพี่ละค่ะไหลลงไปทั้งพี่เนาะ ชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะ นี่ จากน้ำมานะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะตัวสาวจ้า เด้อสาวจ้าก็อยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเจ้าจ้าสิอายกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นอย่างไรเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยก็สิอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ น้ำแรงมากเลย รอยเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่อ่าร่องรอยพี่น้องค่ะ ความตะลักหักพังแล้วพี่น้องค่ะเนาะสาวจ๋าสิท้ายทำให้เบิ่งอย่างละเอียดเลยพี่น้องค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาวจ๋าสิอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ ให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะดูสิคะว่ามันเจ็บปวดมากๆเด้อพี่น้องสาวจ๋าก็สิท้ายทำให้เบิ่งอย่างละเอียดเลยเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะนี่คือความว่างเปล่า นี่คือความพังพี่น้องค่ะคือมันพังแล้วเนาะค่ะ ชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะ นี่ จากน้ำมานะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะตัวสาวจ๋าก็สิอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ น้ำแรงมากเลย จ้าก็สิอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ น้ำแรงมากเลย เนี่ยค่ะสิเหลือแต่ร่องรอยละพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือร่องรอย หลังจากสีน้ำท่วมแล้วพี่น้องค่ะ สาวจ๋าสิท้ายทำแบบว่าอ่าซากของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเหลือแต่ซากละพี่น้องค่ะส่วนสาวจ๋ามาหน้าค่ะได้แต่นางถอดอะไรละพี่น้องค่ะเนาะน้ำมันท่วมแล้วพี่น้องค่ะมันนั่น ไหลไปน้ำ เนี่ยน้อง ชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะ นี่ จากน้ำมานะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะตัวสาวจ๋าละเอียดปานใดเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ นี่ เราจะกันนั่งอยู่นี่ละค่ะ คุณค่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่คือว่าอ่าซากของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเหลือแต่ซากละพี่น้องค่ะส่วนสาวจ๋ามาหน้าค่ะได้แต่นางถอดอะไรละพี่น้องค่ะเนาะน้ำมันท่วมแล้ว สาวจ๋าก็สิถ่ายทำให้เบิ่งอย่างละเอียดเลยเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะนี่คือความว่างเปล่า นี่คือความพังพี่น้องค่ะคือมันพังแล้วเนาะค่ะละเอียดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไม่มีอะไรที่จะหลงเหลือแล้วพี่น้องค่ะ อืมเจ้าจ้าก็สิยางเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะนี่แค่บันไดกายเกยไปนะพี่น้องเนาะเกยไปพูนเด้อค่ะเด้อนี่คือฟังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะความลึกเด้อพี่น้องเด้อ พูนค่ะ โอ้ละเอียดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไม่มีอะไรที่จะหลงเหลือแล้วพี่น้องค่ะ อืมเจ้าจ้าก็สิยางเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะนี่แค่บันไดว่าสิสวยงามหรือว่าสิอ่า เป็นจังไดล่ะบอกว่าถือเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่ากะ เลิกพี่น้องค่ะเหลือแต่ร่องรอยเนาะค่ะเนาะนี่คือร่องรอย เนี่ยค่ะ นี่สาวจ้าสิไทยทำแบบ เนี่ยค่ะสิเหลือแต่ร่องรอยละพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือร่องรอย หลังจากสีน้ำท่วมแล้วพี่น้องค่ะ สาวจ้าสิไทยทำแบบแรกก็สิอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ น้ำแรงมากเลย ทายเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าค่ะ นี่ค่ะอึบ นี่เป็นโขดหินเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ ของขาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่าก็ยังมีน้ำหลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ยังไหลอยู่เด้อค่ะเด้อนี่คือน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคือคือคลองน้ำเนาะ สาวจ๋าค่ะสิไทยถ้ำสาวจ๋านั่งอยู่นี่เด้อ หลังจากน้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้คือน้ำลดแล้วเด้อค่ะเด้อ ย่อยเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่อ่าร่องรอยพี่น้องค่ะ ความตะลักหักพังแล้วพี่น้องค่ะเนาะสาวจ๋าสิไทยทำให้เบิ่งอย่างละเอียดเลยพี่น้องบึงแล้วพี่น้องเนาะ นี่ นี่คือ ร่องรอยเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะกายเกยไปนะพี่น้องเนาะเกยไปพูนเด้อค่ะเด้อนี่คือฟังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะความลึกเด้อพี่น้องเด้อ พูนค่ะ โอ้โห พี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อสาวจ๋ามาหน้าค่ะนี่คือความว่างเปล่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือซากปรักหักพังเลยพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเนี่ยค่ะ ว่ามันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ อืมสุดๆพี่น้องค่ะนี่ ส่วนสาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะส่วนสาวจ๋าค่ะมาหน้าคือเก่าค่ะเนาะมีอย่างเดียวจ๋าสิตาทำให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันค่ะเนาะเหลือแต่ร่องรอยพี่น้องค่ะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะคุณค่ะ เนี่ยนี่คือความลึกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่คือความลึกค่ะลึกมากๆเด้อพี่น้องเด้อก็สิไหลลงไปพี่ละค่ะไหลลงไปทั้งพี่เนาะอะละเอียดปานใดเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เราจะกันนั่งอยู่นี่ละค่ะ คุณค่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่คือกายเกยไปนะพี่น้องเนาะเกยไปพูนเด้อค่ะเด้อนี่คือฟังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะความลึกเด้อพี่น้องเด้อ พูนค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ ว่ามันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ อืมสุดๆพี่น้องค่ะนี่ ส่วนสาวจ้าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะห้องบึงนะพี่น้องเนาะคุณค่ะนี่ นี่คือ ร่องรอยเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะสงขาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่วางคุณค่ะ เนี่ยนี่คือความลึกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่คือความลึกค่ะลึกมากๆเด้อพี่น้องเด้อก็สิไหลลงไปพี่ละค่ะไหลลงไปทั้งพี่เนาะ นางอยู่ใต้ทาเลยได้อพี่น้องบาทที่นี่เนาะค่ะเนาะเออ สาวจ้าราคานี่แต่ว่ามันก็ฮ้อนเนาะค่ะเนาะสาวจ้าฮ้อนมากๆเลยพี่น้องเด้ออาจสิบ่ละเอียดเลยพี่น้องเด้อ พูนค่ะ นี่คือความเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ้าก็ดี ชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะ นี่ จากน้ำมานะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาวจ้าสิอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ ให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะดูสิคะว่ามันเจ็บปวดมากๆเด้อพี่น้องก็ยังมีน้ำหลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ยังไหลอยู่เด้อค่ะเด้อนี่คือน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคือคือคลองน้ำเนาะ สาวจ๋าค่ะสิไทยถ้ำสาวจ๋านั่งอยู่นี่เด้อของขาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่าละเอียดเลยพี่น้องเด้อ พูนค่ะ นี่คือความเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าก็ดี ส่วนสาวจ๋าค่ะมาหน้าคือเก่าค่ะเนาะมีอย่างเดี๋ยวจ๋าสิตาทำให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันค่ะเนาะเหลือแต่ร่องรอยพี่น้องค่ะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ว่ามันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ อืมสุดๆพี่น้องค่ะนี่ ส่วนสาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะพายเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าค่ะ นี่ค่ะอึบ นี่เป็นโขดหินเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาวจ๋าสิอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ ให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะดูสิคะว่ามันเจ็บปวดมากๆเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะพูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะเนาะว่ามันพังแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย สิละเอียดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไม่มีอะไรที่จะหลงเหลือแล้วพี่น้องค่ะ อืมสาวจ๋าก็สิย่างเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะนี่แค่บันไดส่วนสาวจ๋าค่ะมาหน้าคือเก่าค่ะเนาะมีอย่างเดี๋ยวจ๋าสิตาทำให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันค่ะเนาะเหลือแต่ร่องรอยพี่น้องค่ะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีแล้วพี่น้องค่ะมันนั่น ไหลไปน้ำ หน่วยน้อง ชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะ นี่ จากน้ำมานะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะพูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะเนาะว่ามันพังแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย สิทับ ชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะ นี่ จากน้ำมานะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะ ต้นเสาจังขาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่า เนี่ยค่ะ นี่สาวจ้าสิไทยทำแบบ ของขาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่า สาวจ้าก็